คุณอนาวินเลื่อนลอย ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตอนาวินเลื่อนลอยนะครับ ผมก็เป็นนักศึกษาจบใหม่คนหนึ่งครับ ที่มองหาอิสรภาพทางด้านเวลาให้ตัวเอง เพราะอยากมีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมากมากขึ้นครับ ก็ระหว่างที่ผมหางาน ก็มีพี่ผมได้มาชวนทำธุรกิจเกี่ยวกับ GelPlus ครับ ก็คือพี่อ้อมครับ ผมก็เลยได้ลองศึกษาและทำลงมือทำอย่างจริงจังครับ แล้วก็มาได้ประสบความสำเร็จ ในระดับนี้ครับ แล้วก็ทำให้ผมได้มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น มีเวลาดูแลตัวเอง มีเวลาดูแลครอบครัว และได้มีเวลาไปเที่ยวในที่ที่อยากไปมากขึ้นครับ ก็ทำให้ผมคิดได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นได้จริงเพียงแค่เราตั้งใจและลงมือทำอย่างจริงจังครับ และพบกันที่ความสำเร็จครับ My name is Anawin and I am I am GelPlus ครับ